ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหาชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ขึ้นมาหลินน้ำยาเถาพี่น้องพาคิวขึ้นมาหลินน้ำยาเถาใหญ่ๆอยู่บ้านลังเทิงนะพี่น้องเนาะ ที่ว่าหมู่เพิ่นที่เบื่อเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง เอาขึ้นมาหลินน้ำเพิ่น ป้าหมากกล้วย ตอนนี้น้องคำขึ้นมาหลินน้ำเพิ่น
เอาบักดิน
โอ้ยบางอย่างคือเกิดแล้ววะ
มันบ่มีน้ำก็บ่ได้อันนั้นอยาก
เมื่อวานไปคุดจิรออยู่คลองเมื่อวาน
มานอน ยำเมียกับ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 ยำเมียกับกับเนี่ย ยำเมียกับกับนะ ยำเมียกับกับนั่น เอาว่าน้ำแน่นี่
จะเป็นบิสเล็กงิง
เอาว่าน้ำแน่นี่ นี่
อ่ะแล้วเรานอนแล้วบ่ว่าสิมาถามว่า
มาปั่นเองน้ำเด้อ
เบื่อเฮ็ดนะ นอนเลย
ฟังในตีเอ่ย เออว่ะ
น้องคำขึ้นมาหลินพี่น้องเอ้ยว่า
เอามานอน
คอกับหนาก็ละซีเลยต้น
เดี๋ยวมานอน มานอนมานอน นั่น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 
อยากนอน
ไอคิวงอแง
ไอ้ให้ได้ได้ได้เลยจากนอนนอนนอน นั่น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 นอนแม่แม่แม่ จะคิดเนี่ย
เออเออเออมามาเพ่เพ่เพ่ อยากนอนมันเคยนอนอูบ่
อืม แม่น
โอ้ยมันสิได้ผ้าลงแหละคะแนวนี้แหละ
เอ
เฮ้
แกง้หัวแกงหางอีสิ
ย
เออ
ให้แกแกงหัวแกงหาง
เออ
ให้แกแกงหัวงักงัก
อ่า
เฮ้ย
อยากกินนม
โอ้ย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 
อยากนอนแหละ
เป็นอะไรกับแต่หาย
อุ้มเอาเฮ้ย
เอามามาพานอนเลย
ถ้านอนกันได้มันบ่กินนม
บ่นอนมันบ่นอน
มาพานอน
มันบ่นอนนะนี่มันเบิ่งนี่เอากินนมแล้วเอานอนใช้อู้ได้นี่จะหัวปีถ้านอนจะแข้งกินนมนั่น
นอนเลยกินนม
ป้าพี่น้องมีแต่ผู้คิ้วงามๆได้นี่นะมึงแน่ผู้นอนใส่ลอยอยู่โอ้ยสมผู้สาวน้อย
มีแต่ผู้สาวซ้ำน้อย
สมผู้สาวสำน้อย
เออ
สาวซ้ำน้อย
อ่า
ถือกัน
เออ
เพิ่นเทศนาเลยล่ะ
สมผู้สาวสำน้อยพี่น้องเอ
เออ้
ย
50-60แหละพ่อขะว่าขะว่ากระใจน่ะเป็นเด็กน้อยเพิ่นว่า
เออ
เออแม่น
ว่าน่าได้คนเบื่อเฮ็ดนะว่าสิมาถามอยู่
เออ
มีภายในเบื่อนะยะ
อาโลนะเด้
โอ้
อาโลกระเบือคุณแม่น่ะสอง
อ่า
สามทั้งผู้ตาย
โอ
ห้าทั้ง้แม่นาง
อ่า
ตายนะ
แล้วก็มาหลินอยู่เนาะตอนนั้นเนาะเรามานำยาเถาเนาะ
เออ เออเรามา
เราที่ตายตอนนั้นเด้มาตลาดนัดแล้วมาเวนะ
เจ๊
เออ
อืม เราผัดเบื่อเฮ็ด
มันวาง ถามมีหยังแล้วสิปั่นให้อยู่
บ่ได้เป็นตาเบื่อกะเบื่อ
อืมเป็นตาย้านยังว่าเฮ็ดก็ได้
เอาไว้ท้ายยังสิเอาลงใส่
อย่าไปกินทั่วทีทั่วแดนเด้อเฮ็ดน่ะเด้อ
อ่า
เอาท้ายจังสิเอาลงใส่ไปท้ายจังสิเอาลงใส่
พักกันพุ่นลงหน้าบ่
เออเอาปุ่นลงนาได้บัดนี้
อื
พอแล้วเอา
ม
เอาปุ่นลงนาแล้วมันเดือน5เดือน6แล้วเด้บัดนี้มันเอาปุ่นลงนา
เออ เปื่อเฮ็ดหาคนพวก
มา
ห้าคนพุ่นตายสอง
โอ้
ได้ยินแต่บ้านอื่นอันปีแล้วนี่เด้ตายเมื่อเทือนนะกินแกงให้ละงู
อืม
มาคิดอย่างผมไม่
แม่ปัวกระเบื้องคักๆเนี่ย
มามานอนมานอน
อืม
เป็นตากินก็จังกิน
พาไปหาตากแดดอีกแล้ว
บ่
หอนแดด
เป็นตากินแล้วบ่กินเบื่อ
อ่า
พาไปเยี่ยมตากแดด
คอยผู้บ่ได้กินคอยก็บ่ได้เบื่อ
ไปนำกันบ่อยู่วัดบ่หรืออยู่ไส
ไปอยู่วัด
เพิ่นไปกินอยู่วัดพี่น้องเอ้ย
ไปกินอยู่วัด
อืม อืม
กับเขาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้แล้วก็ตักเอาไปจากไหนยังก็ตักเอา
อืมอืม อยู่วัดหยังเกาะ
วัดหยังวัดน้องเมก
ตะกี้ใครเมกก็ไปอยู่วัดน้องหมิกนะ
วัดน้องเมกนะ
อืม
ไปบ่
ไปจำศีลไปปฏิบัติธรรมไป
ไปกับหมู่ไปเซล กับหมู่น่ะก็ไปแซวๆอยู่ก็คือบ่ได้ว่าแนวใดก็ไปแต่ว่าเนาะบ่แล้วไปเป็นแนวน่ะเพิ่นปะ
อืม อืม
ก็สิแม่นเล่าขาด
กรรมเราบ่เวรเรา
กำเล่าไฟจักสั้นบ่จักแหละเนาะ
อืม เบื่อเฮ็ดพี่น้อง เป็นตาย้านเนาะ
เบื่อเฮ็ด
สี่เฮ็ดออกเดือนหาเฮ็ดออกเดือนสี่
อืม อีแม่น่ะไปหาเทื่อละเต็มกระตาคุมื้อ
มาได้ได้หนึ่งกินบ่คือขาย
ไปหา หนึ่งเอา ขายก็มีไปซื้ออยู่บ้านน่ะ
ไม่ใช่ชื่อได้บันน้ำบัวมาขายของอีเล็กไม่ใช่ชื่อเขาเบื่อเฮ็ดขนาดนั้นแล้วเขายาเขาหอดบ่กินเฮ็ดเฮ็ดออกเดือนสี่เดือนหาแล้วเขาบ่กิน
แม่น โอ้
เอามานะ
ไปก็ยันเบื่อเนาะ
ฝนน่ะตกแห้งเนาะตกแห้งลงมาแล้วเพราะว่าเฮ็ดผัดพี่เบื่อก็ออก
แต่ยันเบื่อแม่ยามมันน่ะเด้ เฮ็ดบ่แม่ยามมันเป็นเชื้อเฮ็ดเบื่อ มันบ่ทันมีเชื้อมันยังมีเชื้อเฮ็ดเบื่อและคนในเฮ็ดตัวหัวปี
โอ
มัน้บ่คือเฮ็ดอันนั้นออกยามอันนั้นได้ยามผลเล็งได้
อืม
มีเชื้อเบื่อเฮ็ดออกเคยกินอยู่ เคยกินผัดเบื่อ ถ้ามันสิเบื่อเคยกิน
อืม
มันมีเชื้อเบื่อมันบ่ทันเช้า
เนาะ
แม่ใหญ่จื้นปานนี้ไปหามาน่ะโอ้ยเต็มกระตา แต่ไปหามาคุมื้อ
คอยหอบบ่ไป
อืม
เพราะว่าเฮ็ดก็ยังบ่ไป
ย้านบ่ ย้านเบื่อเสี่ยวเพิ่นน่ะแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
พี่น้องเพิ่นในบ้านน้องวัดนั่นแหละเนาะที่เสียชีวิตไปก็ได้เบื่อเฮ็ดพี่น้อง เบื่อเฮ็ด
อยากนอนเฮ็ดได้
อืมเพิ่นอยากนอนแล้ว
เมื่อนี่ก็เงานำทางนี่
อืม
เมื่อยรับเลยเงาเงาเพื่อนจ้ะ
เพิ่นอยากนอน
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> อยากนอนแล้ว
อยากนอนอยากนอน
หนาเบอยู่
นาเบ้หนากันไงเนี่ยนอนจะแค่กินนมเนี่ยเอานอนจะแค่กินนม
ปะ
ไปขับรถ
เพิ่นบ่แอบให้กินนมทั้งนอนแหละนอน
กินน้อมนอนนะจะแข้ง
บ่
เออมันจะหัวงาม
เออ
กินข้าง
หัวกะปี
ข้างนี้
กินข้างหน้า
โตน่ะตะแคงเยอะกับหัวตะแคงแต่หัวกับโตมันน่ะ ง่ายคือเก่า
ง่ายกับยามัน
เออมาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย พอไอคิวอาบน้ำให้ลูก พากันจับสองคนยังบ่อยากลงอ่างนะเฮ้ย อาบจากกันซ้ำ พากันจับสองคนก็ยังบ่อยากอันบ่อยากนั่งพี่น้องเอ้ยไอคิวยืนทะเลอะทะเลอะอยู่ เพิ่นหิวนอนตะกี้เฮาว่าสิอันพาเพิ่นนอนอยู่เทิงเพิ่นนอนบ่ได้เพิ่นบ่มีอู่ เฮาก็เลยพาไอคิวลงมานอนพี่ เอ๊ะแน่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 ยิ้มให้ปะลุงหน่อยลูก สบายดีปะลุงไอคิวกี่หายไอคิวลุงเสียก็หาย <laughs> ลุงเสือก็หายเอ้ย
เสือก็หาย ผู้เทื่อพี่น้องเอ้ย เวลานุ่งเสื้อให้ผู้เทื่อ
เอ้ย
ต้อง ได้ปั้มเอานุ่งเสื้อ
ลุงเสือก็หายคิวนะ
ต้องใส่อยากนอน
เอ๊ะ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 
นอนบ่อิ่ม มันบ่ได้นอนอูนอนบ่อิ่ม้
เอ ยบ่ไปได้นอนอู่ได้
นอนบ่อิ่มเลย นอนบ่อูแล้วมันหายโอ้ยนอนบ่อู นอนบ่อิ่มแล้วมันหาย
เบิ่งดูแบะเพิ่นกันละแบะเอ๊ะเบิ่งแบะดูลูก
ไปแล้ว
เบิ่งแบะดู จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอ
แม่ เพิ่นเล่นกับแบะเมื่อวาน
๋ บ่
แม่เพิ่นเป็นคนกินเหล้าเล่นกับแบะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เล่นกับแบะเพิ่นก็เอาตีนเดตีนไปแบะก็เลียตีน
จ้าเอ๋เอ
เอาหัว
๋
แบะเลียตีนเพิ่นหัว
แบะเลียบ่ ฮะ บ่
เล่นกับแบะ ได้เสี่ยวเลยเนี่ย เสี่ยวคิ้ว อยู่ได้เสี่ยวเป็นแบะ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ฝนตกสาดมาแบบเปื้อนเต็มหมดน่ะเธอ <laughs> กิ๊กจะ
พูดเรียบเห็นอย่างผูก
ไก่น้อยบ่ มาเบิ่งไก่น้อยมา
เฮียเตียงเออนี่คิวแน่ นี่ ระเบิดจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย
เอ็นคิวแน่เอ็นคิวขี้ไห้แน่เด้อ เอ็นคิวขี้ไห้แน่เด้อ เอ็นคิวขี้ไห้แน่เด้อ เจ็กก็มาหาเจ้าเฮ้ยจังไสอยากกินนม
ไปจับกินนมก่อน
<laughs>
กินนมก่อนกินนมก่อนกินนมก่อนนี่
เพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
อุ้ยขั้นบืนขั้นอุ้มว่าไก่เนี่ยมันก็บืนลง
ไก่น้อยอันนี้นะเนาะเพิ่นเอามาใหม่ตอนนั้นแล้วอันนี้นะเพิ่นเอามาเลี้ยงเองจักโตให้เจ้ามาเลี้ยงเองนี่
มันเลือกขายดิ
โอ้ เห็นบ่คิวไก่นะฮะ
อืม
<laughs> เห็นบ่ อยากลงไปจับเอาไก่อีกบ่ ฮะ บ่คิว
มักไก่หน่อย
อืม
นอนบืนลงเลยทีเดียวนะนะนะที่ไก่เลยบืนลงเลยพวก พูดแน่ประตูแค่ก็ดี มึงอยากนั่งบืนลงเลย
อืม
เห็นไก่เลยบืนลงเลยนี่
บืนลงเลย
พูด
<coughs> จะเอาไก่บ่ลูก
เห็นไก่เลยบืนลงเลย
คิวอยากได้ไก่บ่เนาะ รถปูเต็งบ่ ฮะ จุ๊ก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  จุ๊ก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  จุ๊กจุ๊กจุ๊กเอะเอะเอะ จุ๊กจุ๊กจุ๊กไอคิวเบิ่งไก่พี่น้องเอ้ย ไปใส่
เออ
ฮะ
โอ้โห
ตีนถือกันนะสุดเด้อจุ๊ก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 เฮ
บ่ต้อ้งถือนะมาแต่คนหนีว่าได้นี่
ไปใส่ปู่
นี่ก็อื้อ
เออ จุ๊กจุ๊กจุ๊ก
มา
<laughs> กลุ่มอะไรเนี่ยพากันจับสองคนน่ะเอามันนั่งกันซ้ำมันยังมานั่ง
ย่านชามใหญ่ ย่านชาม
นั่ง
ย่านชามคนย่านชาม
จับกันซ้ำกับประจับมานั่ง
คนย่านชาม
เลย
สิพากันไปใส่เกาะนั่นนะ
เห็นไก่มันถึงไก่
เขากินแล้วครับ
กินค่ะ อยู่ไสนะ
นะ
นะโคกนะ เออขี่จะฟ้าเอาก็พากันสิลงโคง เออ
โอ้เปิดของเลย
ก็ไป พอไอคิวสิไปโคงพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย
มันได้ผลขึ้นไก่ ฉันดืดๆอยู่เดคาขึ้นไก่เพิ่นอยากลงไปยุ่มมัน
เออ
ฉันดืดๆอยู่ ชาติเพิ่นขึ้นไก่เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นอยากยุ่มมันโอ้โหโอ้
<laughs> พูดพูดพูดเอ้า
ขึ้นไก่
ไก่สิตายเป็นแถบกับว่านี่แล้วจังหน่อย
เพิ่นจะลงไปหามัน
ไงจังหน่อยไล่จับไก่
เฮ้ยเพิ่นขึ้นไก่โอ้โหโอ้โหโอ้
เออ
ขึ้นไก่
ไปก่อนพี่น้องสบายดีไปก่อนเด้อคิวพบพอกับ
สบายดีพี่น้อง
ไอคิวรอบหน้าพี่น้องเอ้ย